ตกใจครับ เราก็บอกเขาเลยว่าเราตรวจพบเชื้อนะ ตรวจประมาณเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ ปกติตรวจเป็นประจำอยู่แล้วไม่ได้มีอาการอะไร อ่าสามเดือนครั้งอะค่ะ ตกใจค่ะ เพราะว่าปกติเราก็ป้องกันตลอดไม่รู้ว่ามันยังไง ผิดพลาดใช่ใช่ค่ะ กลัวกลัวมากๆเลยแหละ เพราะว่าเราก็ดูแลครอบครัวหลายอย่างอะค่ะ ยังไม่ได้บอกกับใครเลยค่ะเรื่องนี้ อยู่ที่บ้านแล้วก็ยังทำงานปกติ ไปตรวจครั้งแรกไปตรวจที่มูลนิธิแห่งหนึ่งค่ะ อันนั้นไปตรวจเพื่อรับรู้เฉยๆ คราวนี้เราก็ไปตรวจหา ซี ดี โฟร์ ค่ะ ครั้งแรกได้ประมาณ เจ็ดร้อย ยังยังสูงอยู่ค่ะ เขาก็บอกว่ายังติดได้ไม่นาน คราวนี้มีแฟนคบอยู่เขาโอเค เราก็บอกเขาเลยว่าเราตรวจพบเชื้อนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่างั้นให้กลับไปอยู่บ้าน เขาก็ดูแลเราว่าแฟนก็ให้กำลังใจดีแล้วเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เราก็ได้ศึกษาศึกษาเยอะมากหลายอย่าง เพราะว่าเราก็กลัวด้วยคือคราวนี้อย่างคนที่เขารับยาต้านเนี่ยค่ะ เราก็กลัวผลลัพธ์ของเขา เราก็กลัวผล side effect ของยาต้านอะไรแบบนี้เราก็เลยไม่กล้าที่จะไปรับยาต้าน คือคราวนี้มีผลข้างเคียงคือผอมลงผิวดำไม่ดูดีเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่ากลัวด้วยแล้วก็ไม่อยากไปโรงพยาบาลนะคะไม่อยากไปตรวจที่โรงพยาบาล ไม่อยากไปนั่งรอรับยาที่โรงพยาบาล moment กลัวตายมันก็ต้องมีอะค่ะพี่เพราะว่าเราป่วยแล้วเราก็กลัวอยู่ได้ไม่นานเนี่ยมันก็มีกลัวบ้างค่ะได้ไปเปิดใน Facebook อะจนเจอผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยค่ะ มีวิดีโอวิดีโอหนึ่งอะซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เขามีอาการที่ดีขึ้นดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็เลยสนใจค่ะ ก็คิดว่าเราก็คงจะทำได้เพราะว่าเราปกติเราก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองมากๆอยู่แล้วอะค่ะ ตรวจ อาร์ ซี ดี โฟร์ ก่อนค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานประมาณ สองสาม เดือนนะคะมาที่นี่ก่อนมาเข้าร่วมโครงการรับผลิตภัณฑ์จาก Epco ไปทานผลิตภัณฑ์ค่ะบางทีก็ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นติดเชื้อค่ะตรวจครั้งล่าสุดตรวจไม่พบเชื้อในกระแสเลือดน้อยกว่า ยี่สิบ ก๊อปปี้ ซี ดี โฟร์ ประมาณ เก้าร้อยอะค่ะ อันดับแรกเลยคือคือจิตใจกำลังใจคืออันดับที่หนึ่งค่ะ คือว่าเราต้องสู้แล้วเราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วคราวนี้ตั้งสติขึ้นมาเพื่อดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าคนปกติ ออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะสามารถมีชีวิตได้ปกติ แล้วก็ได้เทียบเท่ากับคนทั่วไปอะค่ะ อยากให้ดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันให้ดีๆพอตรวจร่างกายบ่อยๆเร็วๆก็รักษาเร็วๆไม่ปล่อยให้มีโรคแทรกซ้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใช้ชีวิตอยู่เราต้องดูแลพ่อแม่เราอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะเนาะหลานเราอีกอะค่ะ ก็ให้กำลังใจเองว่าเราต้องอยู่ให้ได้ เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องชนะมันให้ได้อะค่ะ
คิดว่าถ้าไม่ได้เจอแอปโก้วันนี้เราเป็นอะไร
<laughs> ก็ยังไม่รู้ชะตาชีวิตก็ป่านนี้ก็คงจะไปโรงพยาบาลรับยาแล้วนอนอยู่บ้านแล้วมั้งคะเครียด ก็อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาที่ของคนที่ติดเชื้อหรือคนที่เป็นอย่างโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย แล้วก็ให้มีชีวิตที่ดีปกติเหมือนคนทั่วๆไปขอบคุณมากๆค่ะ
เคยสร้างไอ้เม็ดเลือดขาวเม็ดนี้ขึ้นมา เราสร้างขึ้นมาแล้วแล้วเอามาใช้ วัคซีนจะสำเร็จก็ต้องทำได้เหมือนกับเรา
ตอนนี้ก็คงติดโควิดยากกว่าคนอื่น